เราคงจะคุ้นเคยกับภาพในหนังในละครกันนะคะ ฉากที่คนร้ายจับคนไปแล้วก็โทรศัพท์มาเรียกเงินก้อนใหญ่ ๆ ใส่กระเป๋า เพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวประกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีคนจับลูกหนี้ไปขังไว้ แล้วบอกว่าจะปล่อยก็ต่อเมื่อจ่ายหนี้ที่ติดค้างกันไว้ให้หมด แบบนี้ล่ะคะ เชื่อไหมคะว่าตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาบ้านเราเนี่ย สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่การเรียกค่าไถ่ก็ได้ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมเส้นแบ่งทางกฎหมายที่ดูเหมือนเล็กน้อยแค่นี้ ถึงมีความสำคัญมากๆ และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับนิยามของคำว่า ค่าไถ่ในกระบวนการยุติธรรมของไทย ซึ่งเราจะมาสำรวจกันตั้งแต่ตัวบทกฎหมาย ไปจนถึงกรณีศึกษาที่น่าทึ่งจากศาลฎีกาเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมด เราคงต้องเริ่มจากตัวบทกฎหมายที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันก่อน ก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามหนึ่งสาม ใช่ไหมคะ ที่วางหลักการเรื่องนี้ไว้
ถูกต้องครับมาตรา สามหนึ่งสาม เนี่ยเขาวางกรอบของการกระทำไว้ สาม รูปแบบหลักๆ เลย หนึ่ง ก็คือเอาตัวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไป สอง เอาตัวคนอายุเกิน สิบห้า ปีไป โดยใช้วิธีที่ไม่ถูกกฎหมาย เช่น ใช้กำลัง ขู่เข็น หรือว่าหลอกลวง และ สาม คือการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังใครก็ได้ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมการกระทำทั้ง สาม อย่างนี้เข้าด้วยกัน คือสิ่งที่กฎหมายเรียกว่าเจตนาพิเศษครับ
เจตนาพิเศษ เอ่อ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันพิเศษยังไง
พิเศษตรงที่ว่าการกระทำทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ต้องมีเป้าหมายเดียวเลยคือ เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ นี่คือตัวชี้ขาดเลยครับ ถ้าไม่มีเจตนานี้ ต่อให้มีการลักพาตัวหรือกักขังเกิดขึ้นจริง การกระทำนั้นก็ไม่ใช่ความผิดฐานเรียกค่าไถ่ตามมาตรา สามหนึ่งสาม อาจจะเป็นความผิดฐานอื่นไป เช่นหน่วงเหนี่ยวกักขังธรรมดา แต่ไม่ใช่ฐานเรียกค่าไถ่ ซึ่งมันส่งผลต่อบทลงโทษแบบมหาศาลเลยครับ
โห พอพูดถึงบทลงโทษนะคะ ดิฉันเหลือบไปดูแล้วตกใจเลยค่ะ โทษตามมาตรา สามหนึ่งสาม นี่คือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง สี่แสน บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลยทีเดียว นี่คือโทษระดับสูงสุดของประเทศแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วมันยิ่งตอกย้ำเลยว่ากฎหมายมองเรื่องนี้ร้ายแรงแค่ไหน เมื่อเราดูมาตราข้างๆกัน อย่างมาตรา สามหนึ่งสี่ ที่บัญญัติไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้สนับสนุนการกระทำผิด ต้องรับโทษเท่ากับตัวการ ซึ่งอันนี้ผิดปกติมากนะครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้สนับสนุนจะรับโทษน้อยกว่าตัวการเสมอ อาจจะสักสองในสาม แต่สำหรับคดีเรียกค่าไถ่กฎหมายมองว่าคนที่แค่ชี้เป้า หรือคนที่ขับรถไปส่งให้เนี่ยก็มีความผิดร้ายแรงไม่ต่างจากคนที่ลงมือจับตัวประกันเลย
น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าแค่มีส่วนร่วมนิดเดียวก็อาจจะเจอโทษประหารชีวิตได้เหมือนกัน แล้วถ้าเป็นพวกคนกลางล่ะคะที่ไม่ได้จับแต่แบบช่วยเจรจา
เหมือนกันเลยครับ มาตรา สาม สามหนึ่งห้า จัดการเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลย การเป็นคนกลางในการติดต่อรับ หรือเรียกค่าไถ่ก็มีความผิด และมีอัตราโทษรุนแรงเทียบเท่าตัวการเหมือนกันครับ คือกฎหมายพยายามจะตัดวงจรของอาชญากรรมประเภทนี้ให้หมดสิ้นเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนคิด คนลงมือ คนช่วย หรือคนเจรจา ทุกคนอยู่ในเรือลำเดียวกันหมดครับ
โทษหนักมากจริง ๆ ค่ะ แต่ในความเด็ดขาดนี้ กฎหมายพอจะเปิดช่องให้คนร้ายที่สำนึกผิดได้กลับตัวบ้างไหมคะ สมมุติว่าจับตัวประกันไปแล้ว แต่เกิดเปลี่ยนใจกลางคัน ตัดสินใจปล่อยตัวไป โดยที่ยังไม่ได้อะไรเลย แบบนี้ศาลจะพิจารณาบ้างไหมคะ
มีช่องทางอยู่ครับ แต่ก็เป็นช่องที่ค่อนข้างแคบ เขาเรียกว่าเหตุบรรเทาโทษ ตามมาตรา สามหนึ่งหก หลักการก็คือ ถ้าผู้กระทำผิดเนี่ยปล่อยตัวประกันเป็นอิสระ ก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษา และที่สำคัญคือ ตัวประกันต้องไม่ได้รับอันตรายสาหัส หรือตกอยู่ในภาวะที่แบบใกล้จะเสียชีวิต ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ แต่ถึงจะลดแล้วก็ยังต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของโทษขั้นต่ำอยู่ดีครับ
ปล่อยตัวโดยปลอดภัย ก็ยังต้องรับโทษจำคุกอย่างน้อย เจ็ด ปีครึ่งอยู่ดี โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะว่ากฎหมายไม่ประนีประนอมกับเรื่องนี้เลยจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันผูกอยู่กับคำคำเดียวเลยนะคะ คือคำว่าค่าไถ่ที่เป็นตัวกำหนดเจตนาพิเศษ งั้นกฎหมายเขาขีดเส้นคำนี้ไว้ชัดเจนแค่ไหนคะ
ชัดเจนมากครับ และนี่คือจุดที่จะไขปริศนาทั้งหมดที่เราคุยกันตอนต้นเลย เราต้องย้อนไปดูบทนิยามในมาตราหนึ่งวงเล็บ สิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญา ที่ให้ความหมายของค่าไถ่ไว้ว่า คือ ทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอา หรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพของผู้ถูกเอาตัวไป วลีสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ สิบ เส้นเลยนะครับ คือ เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพครับ
เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพ หมายความว่าประโยชน์ที่เรียกมานั้นต้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่ณเดี๋ยวนั้น เพื่อการแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญที่ศาลฎีกาใช้ในการตีความ แล้วมันนำเราไปสู่กรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ที่ทำให้เห็นว่าเส้นแบ่งนี้มันคมชัดแค่ไหนในทางปฏิบัติ
มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะในโลกความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ลองมาดูคดีคลาสสิกที่เกริ่นไว้ตอนต้นกันเลยดีกว่าค่ะ คือการลักพาตัวเพื่อบังคับชำระหนี้ อย่างในคดีฎีกาคดีหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อเท็จจริงก็คือ จำเลยร่วมกันพาผู้เสียหายไปกักขัง แล้วก็บังคับให้ญาติของผู้เสียหายเนี่ยชำระหนี้สินที่กู้ยืมกันไปก่อนหน้านี้
ครับ และก็มีอีกคดีหนึ่งในปี สองพัน
ห้าร้อยสามสิบสี่ ก็คล้ายๆกัน คือจำเลยจับตัวลูกสาวของผู้เสียหายไป แล้วก็บังคับให้แม่ของเด็กไปโอนที่ดินเพื่อใช้หนี้ที่ติดค้างกันไว้ ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผิน มันก็คือการเรียกเอาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเงินหรือที่ดิน มาเพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวประกันแบบชัดๆเลย
ใช่เลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะสำหรับคนที่ถูกจับไปขัง ความรู้สึกมันต่างกันจริงๆหรอคะ ระหว่างถูกจับไปทวงหนี้ กับถูกจับไปเรียกเงินสดก้อนใหม่ ในมุมของเหยื่อ สุดท้ายก็คือเสรีภาพของตัวเองถูกเอาไปเป็นตัวประกันเพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และสะท้อนความรู้สึกของคนทั่วไปได้เลย แต่ในมุมมองของกฎหมายเนี่ยศาลต้องมองลึกลงไปที่เจตนา และสถานะของประโยชน์ที่คนร้ายเรียกร้อง ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยในแนวทางเดียวกันทั้งสองคดีเลยครับว่า ประโยชน์ที่จำเลยเรียกร้องเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือการบังคับชำระหนี้ ซึ่งเป็นสิทธิที่จำเลยเชื่อว่าตัวเองมีอยู่แล้ว ก่อนที่จะมีการจับตัวประกันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ประโยชน์ใหม่ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อแลกกับเสรีภาพโดยเฉพาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าในมุมของจำเลย พวกเขาไม่ได้กำลังสร้างดีลใหม่ แต่กำลังพยายามบังคับใช้ดีลเก่าที่ยังไม่จบสิ้น ด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง
ถูกต้องครับศาลมองว่าเจตนาหลักคือการบังคับให้ชำระหนี้ ไม่ใช่เจตนาที่จะเรียกค่าไถ่ ดังนั้นประโยชน์ที่เกิดจากการบังคับชำระหนี้ จึงไม่ใช่ค่าไถ่ตามความหมายของกฎหมาย การกระทำของจำเลยก็เลยไม่ผิดฐานเรียกค่าไถ่ตามมาตรา สามหนึ่งสาม ครับ แม้ว่าการกระทำนั้นจะผิดกฎหมายในฐานอื่นก็ตาม
เป็นการตีความที่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้ามันซับซ้อนกว่านั้นล่ะคะ มีคดีหนึ่งที่ดิฉันอ่านเจอเป็นฎีกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คดีนี้จำเลยพาเด็กคนหนึ่งไป แล้วเรียกร้องสองอย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกคือให้เอาทองคำที่ตัวเองเคยให้ผู้เสียหายไปจำนำไว้กลับคืนมา และอย่างที่สองคือเรียกเงินค่าที่ดินจากอีกคนหนึ่งที่ติดค้างกันอยู่ แบบนี้ศาลจะมองยังไงคะ มันดูเหมือนทั้งทวงของเก่าแล้วก็เรียกเงินใหม่เลย
กรณีนี้ยิ่งทำให้เห็นเส้นแบ่งชัดขึ้นไปอีกครับ ว่าถ้าสิ่งที่เรียกร้องคือทรัพย์สินที่ผู้กระทำผิดเชื่อมั่นว่าเป็นของตนเองเนี่ยจะถือเป็นค่าไถ่ได้หรือไม่ ซึ่งศาลฎีกาก็ยังคงยึดหลักการเดิม คือมองลึกลงไปที่เจตนาของผู้กระทำเป็นหลัก ศาลเห็นว่าจำเลยไม่ได้มีเจตนาที่จะเรียกค่าไถ่มาตั้งแต่แรก แต่เจตนาของเขาคือการทวงทรัพย์สินของตนคืน ทั้งทองคำที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขา และเงินค่าที่ดินที่เขาเชื่อว่าเขาควรจะได้รับ
มันเหมือนเป็นการพยายามยุติข้อพิพาทส่วนตัวด้วยวิธีที่รุนแรง มากกว่าจะเป็นการก่ออาชญากรรมเพื่อสร้างผลประโยชน์ใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับศาลมองว่ามันคือความพยายามที่จะระงับข้อพิพาทส่วนตัวมากกว่า ดังนั้นทองคำและเงินที่จำเลยเรียกร้องเนี่ยจึงไม่ใช่การเรียกเอาประโยชน์ขึ้นมาใหม่เพื่อแลกกับอิสรภาพของเด็ก แต่เป็นการทวงสิทธิตามความเชื่อของตนที่มีอยู่เดิม การกระทำนั้นจึงไม่เข้าองค์ประกอบของคำว่าค่าไถ่ตามนิยามของกฎหมายอีกเช่นกันครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า ในคดีสุดท้ายที่ว่ามานี้ เท่ากับว่าจำเลยก็เกือบจะรอดตัวไปเลยสิคะ เพราะในเมื่อศาลตัดสินว่าไม่ใช่การเรียกค่าไถ่ก็แปลว่าไม่ผิดมาตรา สามหนึ่งสาม ที่มีโทษถึงประหารชีวิต
คำถามนี้สำคัญมากครับ และคำตอบก็คือ ไม่รอดครับ กระบวนการยุติธรรมไม่ได้ปล่อยให้คนผิดลอยนวลไปเฉยๆ แม้ศาลจะวินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยไม่เข้าองค์ประกอบความผิด ฐานเรียกค่าไถ่ที่มีโทษหนักที่สุด แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าจำเลยได้พาเด็กไป และหน่วงเหนี่ยวไว้ไม่ให้กลับบ้านนั้นมันเกิดขึ้นจริง ซึ่งการกระทำส่วนนี้ก็ยังเป็นความผิดอาญาอยู่
ผิดในฐานอื่นที่เบากว่า
ถูกต้องครับ ในกรณีนี้ศาลก็จะลงโทษจำเลยในความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบ แทน ซึ่งเป็นความผิดที่มีอัตราโทษเบากว่า แต่ก็ยังต้องรับโทษจำคุกอยู่ดี ศาลมีอำนาจที่จะลงโทษในฐานความผิดที่เบากว่า ซึ่งรวมอยู่ในการกระทำที่ฟ้องร้องมาได้อยู่แล้วครับ นี่คือการแสดงให้เห็นว่าศาลจะพิจารณาลงโทษให้ตรงตามเจตนา และการกระทำที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ว่าพอไม่ผิดฐานที่หนักที่สุดแล้ว จะหลุดพ้นจากความผิดไปเลย
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้คืออะไรคะ
บทเรียนสำคัญคือความผิดฐานเรียกค่าไถ่ในกฎหมายไทยนั้น มีความเฉพาะเจาะจงสูงมาก และหัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่เจตนาพิเศษ ที่จะเรียกเอาประโยชน์ที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนกับเสรีภาพโดยตรง
และบทเรียนจากคำพิพากษาฎีกาก็คือ หากประโยชน์ที่เรียกเอานั้นมีลักษณะเป็นการบังคับชำระหนี้ หรือการทวงสิทธิในทรัพย์สินที่ตนเองเชื่อว่ามีอยู่เดิม แม้จะใช้วิธีการที่รุนแรงและผิดกฎหมาย อย่างการลักพาตัวศาลก็จะไม่ถือว่านั่นคือค่าไถ่แต่จะลงโทษในฐานความผิดอื่นที่สอดคล้องกับการกระทำนั้นแทน
ถูกต้องครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นิยามของประโยชน์ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
น่าสนใจค่ะ หมายความว่ายังไงคะ
เช่น ถ้าคนร้ายไม่ได้เรียกเงิน ไม่ได้เรียกทรัพย์สิน แต่เรียกร้องอย่างอื่นที่จับต้องไม่ได้
ใช่ครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันหนึ่งคนร้ายจับตัวประกันไป เพื่อบังคับให้คู่กรณีออกมาอัดคลิปขอโทษผ่านโซเชียลมีเดีย หรือบังคับให้แฮกเกอร์คู่แข่งลบฐานข้อมูลที่ขโมยไปเพื่อแลกกับการปล่อยตัว การขอโทษ หรือการลบข้อมูลดิจิทัลเหล่านี้ จะถือเป็นประโยชน์ที่เป็นค่าไถ่ได้หรือไม่ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สิน และมันก็ไม่ใช่สิทธิที่มีอยู่เดิมด้วย มันเป็นประโยชน์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆ เพื่อแลกกับเสรีภาพโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าตามหลักที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็อาจจะเข้าข่ายได้เหมือนกันนะคะ
อาจจะเข้าข่ายได้ครับ และนี่คือความท้าทายของกฎหมายในอนาคต ว่านิยามของค่าไถ่ที่ปัจจุบันระบุว่าเป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์เนี่ย จะยังคงกว้างพอที่จะครอบคลุมประโยชน์ในโลกดิจิทัลที่จับต้องไม่ได้เหล่านี้หรือไม่ เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าจะมีการถกเถียงกันอีกมากในอนาคตเลยครับ